ไปก่อนเนาะค่ะเนาะโอ้ยนกกระหลายหลายค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับค่ะน้องรัชพงศ์กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะเนาะสวัสดีทักทายกันเด้อค่ะเด้อได้เวลาท้องปอนกับจะได้ลงเนาะค่ะเนาะพอเบ็ดท้องปอนกับบ่หลายเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน สวัสดีทักทายกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณค่ะเด้อท้องปอนก็จะได้ปิดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายันแบตบ่หลายเนาะค่ะเนาะแบตท้องปอน ชาร์จมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้นั่งอยู่ชาร์จแบตเนาะ สวัสดีคุณครูเหมียวเนาะค่ะเนาะคุณครูแมวเหมียวเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายค่ะคุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์ลืมเบิ่งเนาะค่ะยายท้องปอนลืมเบิ่งค่ะส่งกำลังใจท่านสี่ดวงตา ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณดวงใจสามดวงใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ให้กำลังใจส่งดาวนะคะ น้องปูเป้ก็สวัสดีคุณมณีรัตน์อรุณสวัสดิ์ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมณีรัตน์ ปฏิสัมพันธ์กัญญานิมิตรที่น่ารักเนาะค่ะเนาะทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยทุกท่านค่ะคุณ อนุญาต ส่งงานก่อนนะคะเนาะ คุณ พรวิภาค่ะคุณพรวิภาล่าดีเนาะค่ะเนาะคุณพร คุณพรวิภาก็สวัสดีคุณมณีรัตน์ค่ะ มาอย่างเนาะน้องเอ้ย <laughs> น้องงัวหน่อยเนาะ เอ ไอ ขอบคุณท่านระบบนะคะที่ดันเพื่อนๆมาห้องแก้ท้องปอนนะคะเนาะมอบใจดวงที่ห้าขอบคุณมากๆค่ะคุณพรพาเพื่อนก็ คุยไปนี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งบรรยากาศไปน้ำเนาะค่ะเนาะช่วงนี้แดดกำลังออก เบิ่งท้องฟ้า สวยแจ่มเนาะ หาบอนต่างขากล่องเนาะค่ะเนาะ อยู่กับบรรยากาศอยู่กับธรรมชาติ เอ ไอ ขอบคุณท่านระบบนะคะที่ดันเพื่อนๆมาห้องแก้ท้องปอนนะคะเนาะมอบใจดวงที่ห้าขอบคุณมากๆค่ะคุณพรพาเพื่อนค่ะเด้อท้องปอนก็จะได้ปิดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายันแบตมาหลายเนาะค่ะเนาะแบตท้องปอน ชาร์จมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้นั่งอยู่ชาร์จแบตพรวิภาเนาะค่ะ ทักทายตอนเช้าครับคุณพร คุณพรนิพาคุณพรวิภาเนาะค่ะเนาะ คุณ น้องปอนอันบ่ถือก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อขออภัย <laughs> คุณกุลทรัพย์สวัสดีค่ะทักทายยามเช้าค่ะน้องปูเป้ก็สวัสดีทักทายยามเช้าค่ะขอบคุณมากนะคะน้องปูเป้ อนุญาตส่งงานก่อนนะคะเนาะ คุณ พรวิภาค่ะคุณพรวิภาล่าดีเนาะค่ะเนาะดีต้อนรับนะคะเห็นแบบๆเนาะค่ะเนาะส่งดาวในระบบจ้าขอบคุณมากๆนะคะคุณมณีรัตน์ขอบคุณค่ะ น้องปาง แล้วก็คุณกุลทรัพย์เนาะค่ะเนาะ คุณพร เย็นใจเนาะค่ะสมพรเย็นใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆเนาะค่ะ ขอบคุณคุณคิดฮอดเนาะค่ะคุณสมพรก็สวัสดีคุณ ท้องปอนตรงเบิ้งเออสามท้องปอนยินดีที่ได้รู้จักค่ะเนาะค่ะคุณน้องปูเป้ก็ยินดีที่รู้จักแล้วว่าจีอ่าบางทีว่าข้าวคนนะฮะบางท่านก็ติบรู้เนาะค่ะเนาะว่าที่ว่าท้องปอนเปิดบ้านอยู่ไสเนาะ ท้องปอนเปิดบ้านเนาะค่ะหันอยู่นี่ล่ะโอ้ยเนาะ <laughs> เอา วางหัน เห็นหน้ากับบ่ชัดเนาะค่ะเนาะท้องปอนกัน วันนี้รู้สึกว่าแดดแจ่มแจ่มค่ะเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนยังไม่ทันได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะท้องปอนกันเลย <coughs> สายๆบายๆเนาะค่ะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้เนาะค่ะมาหรือว่าท้องปอนบ่เห็นกับบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็กำลังรับชมเนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณสมพรยินให้กำลังใจเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะก็ขอบคุณคุณมณีรัตน์เนาะค่ะเนาะไปเตรียมตัวอาบน้ำไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะช่วงนี้กับเพื่อนๆก็กำลังเดินทางไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะคุณดูนั่งชมเนาะค่ะเนาะเข้ามาทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะคุณคิดฮอดก็สวัสดีคุณ โซเฟียเนาะค่ะผักไปน้ำเนาะค่ะ คุณครูเหมียวคุณครูแมวเหมียวเนาะค่ะกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ อาถึงว่าท้องปอนกับบ่ได้ไปอ่าเขา เบิ่งเพื่อนไล่สดท้องปอนก็ที่บ่ใครได้ไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท้องปอนก็ไปหลังบ้านขอบคุณค่ะคุณวัชรีขอบคุณคุณพรพาเพลินนะคะ แล้วก็คุณวัชรีขอบคุณมากๆนะคะคุณวัชรีก็ทักทายคุณ น้องปูเป้ ไม่ได้พอกันเนาะค่ะเนาะหลายมือกับเพิ่งเห็นน้องปูปีเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะสวัสดีครับคุณ ลูกนอน ขอบคุณมากๆค่ะคุณวัชรีห้องไลน์นี้มีประสิทธิภาพขอบคุณมากค่ะขอบคุณห้าดวงดาวนะคะ มือบรรยากาศรู้สึกว่าเย็นเนาะค่ะเนาะเย็น แดดแจ่มนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าขอปิดบ้านด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากค่ะ เนาะมานั่งอยู่หัวอยู่สวนเนาะค่ะอยู่กับบรรยากาศ บรรยากาศสวนผักเนาะค่ะเนาะ หันมาดูสิคะเนาะค่ะเนาะก็เห็นโปรไฟล์คุณน้องติ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งนั่งเบิ่งอยู่ข้างข้างบนเนาะค่ะเนาะน้องติ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มานั่งพักไปน้ำเนาะค่ะ คุณครูเหมียว คุณครูแมวเหมียวเนาะค่ะกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณโซเฟียเนาะค่ะเนาะคุณคิดฮอดสวัสดีค่ะคุณคิดฮอด กดใจดวงที่เจ็ดค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณคิดฮอดเนาะค่ะบ่ได้พอที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ เบียดยดีที่ได้รู้จักค่ะเนาะค่ะ <coughs> เขามาวังหันก็น้องปูเป้สวัสดีค่ะ น้องปูอ้าวพี่ไปเห็นตอนเขามาเนาะค่ะเนาะกะเห็นแต่โปรไฟล์เนาะค่ะเนาะอากาศเย็นไหมครับวันนี้อากาศเย็นมาแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนก็มีลมลมอนุญาต ส่งงานก่อนนะคะเนาะ คุณ พรวิภาค่ะคุณพรวิภาล่าดีเนาะค่ะเนาะได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆเนาะค่ะเอาเขาไปเบิ้งน้องปูปีกับหิวเขาน้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้องปูปีกินยังก็เป็นตาแสบเนาะค่ะเนาะ อืม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้ยจะเป็นผลมายังหายำผักเนาะยังอุ่นๆขึ้นมาแล้วเนาะค่ะช่วงแดดออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะน้องรัชพงศ์อากาศบ้านน้องเป็นยังไงคะแดดออกหรือถึงว่าท้องปอนกับบ่ได้ไปอ่าเขา เบิ่งเพื่อนไล่สดท้องปอนเกิดที่บ่ใครได้ไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท้องปอนก็ไปหลังบ้านเนาะค่ะอีกจังน้อยสิให้หันไปให้เพื่อนๆ เบิ่งผักเนาะค่ะเนาะส้มผักเพราะว่าท้องปอนออกมานั่งอยู่ทาง ทางนั้นนอกเสียงหน้านอน ขอบคุณมากๆค่ะคุณวัชรีห้องไลน์นี้มีประสิทธิภาพขอบคุณมากค่ะขอบคุณห้าดวงดาวนะคะ กำลังรับชมค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณกุลทรัพย์สะดวกก็ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อสะดวกกับเขามาทักทายกันได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านระบบสวัสดีค่ะท่าน เอ ไอ สวัสดีค่ะผู้สนับสนุนอีท่านสี่ดวงตา ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณดวงใจสามดวงใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวเคียเตอร์ทุกคนนะคะ ได้เวลาเปิดบ้านแล้วค่ะได้เวลาเปิดบ้านแล้ว <laughs> อาท่องค่ะ สวัสดีทักทายกันด้วยค่ะเด้อ คลิปดันขึ้นหน้าเฟซพอดีค่ะโอ้ยขอบคุณมากนะคะ ท่องก่อนยังบ่ทันได้ บ่ทันขอหลับเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ถ้ารับแล้วอะบ่หัวเป็น ค่ะเบิ้งหนังสันหนังเงาให้เพื่อนๆได้เนาะค่ะ ถึงว่าจะไปสายจักน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณคือสิเป็น เอ ไอ เพิ่นดันมาให้พอกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าท่องปอนกลับไปหลังบ้านคุณครูเหมียวอยู่เนาะค่ะเนาะคุณครูใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเนาะค่ะมีกี่ป่า <laughs> มีเบญพร คุณพรวิภาก็สวัสดีคุณมณีรัตน์ค่ะ มาอย่างน้อน้องเอ้ย <laughs> น้องงัวหน่อยเนาะยายทอง <laughs> ยายปอนนะคะเนาะยินดีต้อนรับนะคะ คุณโซเฟียเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาที่ได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆเนาะค่ะเอาเขาไปเบิ้งน้องปูปีกับหิวเขาน้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้องปูปีกินยังก็เป็นตาแสบเนาะค่ะเนาะ ปฏิสัมพันธ์กัญญาณิมิตรที่น่ารักเนาะค่ะเนาะทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยทุกท่านค่ะคุณ สวัสดีทักทายกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณคุณวัชรีนะคะคุณวัชรีขุมเพชรแล้วก็คุณพรวิภา